เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่ช่อง Heng Skater นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว my set up ของผมกันนะครับ สำหรับ my set up ของผมนะครับ แผ่นจักติดลายงูขาวครับ truck ของ บี ดี Skate Co สีทองเงินครับ ล้อของ Speedfly ครับ ลูกปืนของ เอฟ ไนน์ ครับ ลูกยางอันนี้ก็แถมมากับ truck นะครับ ไม่รู้ยี่ห้อ ฮาร์ดแวร์ก็แถมมากับแผ่นเหมือนกันครับ grip tape ก็สีดำปกติ อ่าก็รีวิว my set up ของผมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาลองเล่นให้ดูกันนะครับ อ่าครับก็เป็นไงบ้างสำหรับ การรีวิว my set up ของผม และการลองเล่นให้ดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว